นี่ค่ะ วิตามินซู่ซ่าค่ะพี่น้อง พี่น้อง วิตามินซีข้อดีจั่งใดติ ไปฟังผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเว้าให้ฟังเลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตขอบคุณคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาลง ตัดต่อมาลงนิดนึง เพราะว่า อิหยังก็ ข้อยอาจสิอธิบายได้บ่เบิดจั่งซี้นะ มาฟังผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ไวรัสโควิด เป็นโรคอุบัติใหม่ ปัจจุบันยังไม่มียารักษาที่แท้จริง เมื่อเป็นแล้วปอดเสียหาย และความเสียหายนั้นก็จะอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิต การป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องของไวรัสโควิด นอกจากเราจะหลีกเลี่ยงไม่ไปอยู่ใกล้กับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หรือคนที่ติดเชื้อแล้วนะครับ สิ่งสำคัญในการแก้ไขปัญหาไวรัสโควิด คือว่าทำอย่างไรให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทานอาหารให้ครบทุกหมู่ และประการสำคัญครับ ต้องทานวิตามิน โดยเฉพาะวิตามินซี เป็นวิตามินที่สำคัญมาก เราต้องทานวิตามินซีให้ได้วันหนึ่ง 3,000 ถึง 5,000 มิลลิกรัม การทานวิตามินซีแล้วจะทำให้ไวรัสนิ่ง ไม่ทำงาน ไม่ไปเกาะที่อวัยวะของเรา วิธีนี้เป็นวิธีที่ทั่วโลกเริ่มนิยมใช้กัน เรามาดูกันนะครับว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายแข็งแรงในการแก้ไขปัญหาไวรัสโควิดนั้น ท่านจะให้คำแนะนำและพูดถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าไวรัสเนี่ยมันออกฤทธิ์กับเรายังไง ไวรัสเนี่ยมันจะมีความจำเพาะหมายถึงว่าพอมันเข้ามาในร่างกาย แล้วมันจำเพาะกับอวัยวะไหนเข้าไปเกาะที่อวัยวะนั้น แล้วกระตุ้นให้ภูมิต้านทานตัวเองทำร้ายตัวเองทำไงล่ะให้ร่างกายเราแข็งแรงพอ คือภูมิต้องไม่เพี้ยน ภูมิต้องไม่หย่อน อาหารเนี่ยเราต้องกินให้เหมาะกับร่างกายของเรา ถ้าคิดง่ายๆคือกินตามกรุ๊ปเลือดก็ได้ อย่างกรุ๊ปโอกินเนื้อสัตว์ กรุ๊ป B ก็จะต้องหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป กรุ๊ป A ต้องกินอาหารเกือบมังสวิรัติส่วนกรุ๊ป AB ก็จะ ให้กินอาหารหลีกเลี่ยงของแปรรูปแล้วกัน แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ สิ่งร่างกายต้องการก็คือต้องการวิตามินอาหารเสริม ซึ่งวิตามินอาหารเสริมที่เราสำคัญเลยสำหรับการต้านไวรัส การต้านฝุ่น PM 2.5 ก็ตาม คือสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นไวรัสเนี่ยต้องเจอกับวิตามินซี วิตามินซีหนึ่งเลย มันเข้าไปบล็อกไม่ให้ไวรัสเกาะตัวรับที่อวัยวะติด คนช้าแล้วเม็ดเลือดขาวเราก็ไปเขมือบไวรัสได้ ปกติถ้าคนไม่ภูมิไม่แข็งแรงเม็ดเลือดขาวเขมือบไวรัสปั๊บเม็ดเลือดขาวแตกก็ปล่อยสารอักเสบอีก ถ้า วิตามินซีเข้าไปเนี่ยเม็ดเลือดขาวจะนำวิตามินซีไปใช้สร้างผนังเซลล์ให้แข็งแรง วิตามินซีจริงๆเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจน ซึ่งเป็นผนังของเซลล์เม็ดเลือดขาว ชิวๆสำหรับไวรัสเนี่ย 20,000 ถึง 30,000 มิลลิกรัมต่อวัน แล้วถ้าป่วยแล้วให้ติดต่อกันสัก 3 ถึง 7 วัน โอกาสหายมากกว่า 90% รับประทานเนี่ยเราสามารถดูดซึมได้แค่ครั้งละไม่เกิน 1,000 กลุ่มที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยง หมอก็จะแนะนำให้กินวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม แต่ว่าเฉลี่ยเอาต่อวัน กินทุกมื้ออาหารหรือว่ากินเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นก็ได้ ตัวที่บอกว่าเราพอแล้วคือถ่ายเหลว บางคนบอกกินมากๆเดี๋ยวเป็นนิ่ว มันไม่เป็นนิ่วหรอกกินน้ำให้เยอะๆ มันจะดูดซึมเท่าที่อยากได้
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ฟังผู้เชี่ยวชาญมาแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องก็ขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญคุณหมอหลายๆเด้อที่ลงคลิปมาให้เพิ่นลงคลิปมาแบบว่าเพิ่นปล่อยคลิปออกมาให้ในกลุ่มต่างๆซี้นะข้อยก็เลยก๊อปไว้แล้วข้อยก็เลยเอาขออนุญาตขอบคุณหลายๆข้อยเอามาลงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าข้อยอธิบายอาจสิอธิบายบ่ถูกซี้นะ วิตามินซีเนี่ยข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องข้อยไปเฮ็ดงานข้างนอกแล้วบัดนี้ข้อยเป็น คล้ายๆเขาเอิ้นอิหยังล่ะข้อยเจ็บคอจั่งซี้แหมข้อยเจ็บคอบัดนี้ข้อยก็เลยมากินอันวิตามินซีแล้วข้อยบ่กำหนดเด้อค่ะว่าพี่น้องว่าข้อยสิกินตอนใดแต่ว่าเขาแนะนำให้กินตอนเช้าจั่งซี้นะ ข้อยกินวิตามินซี2เม็ดเลยค่ะพี่น้องข้อยอัดเข้าไปแล้วก็ดื่มๆแล้วข้อยก็พักผ่อนนอนจั่งซี้นะตื่นขึ้นมาโอเคมันก็ช่วยได้จั่งซี้นะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาอิหยังก็โรคโควิดกำลังมาแม่นบ่พี่น้อง โรคโควิดกำลังมาแล้วก็ ต่างคนก็ต่างติดแม่นบ่ก็ป้องกัน บัดนี้ ข้อยก็เลยมาลองข้อยก็เลยมาบ่แม่นมาลองกินดอกข้อยก็เลยมากินข้อยกินมาแล้วจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยมาอัดวิตามินซีนี่ใส่เข้าไป ช่วยได้พี่น้องช่วยได้การที่ว่าข้อยเจ็บคอน่ะ เพราะว่าข้อยเฮ็ดงานข้างนอกน่ะเจออากาศร้อนแหน่อากาศหนาวแหน่เปลี่ยนแปลงซี้นะข้อยต้องรักษาสุขภาพข้อยให้ดีที่สุดพี่น้องก่อนข้อยสิไปเฮ็ดงานเนี่ยแล้วก็อัน วิตามินซีมันก็ช่วยได้หลายเนาะมันก็มีหลายวิตามินซี้นะวิตามินซีวิตามินดีวิตามินซีเนี่ยคือมันเก็บกักในตัวเราอยู่ได้ประมาณ4ชั่วโมงพี่น้อง มันสิขับออกทางเหี่ยวจั่งซี้นะมันสิบ่เกิดการสะสมอิหยังดอกบ่มีอันตรายอิหยังพี่น้องอันบ่เกิดเพราะว่าข้อยกินแล้วจั่งซี้นะอันนี้นี่เบิดแล้วเห็นบ่เบิดไปอันหนึ่งละ อันแท็บเล็ตนี่อยู่ประมาณ20กล่องหนึ่งนี่อยู่20ชิ้นจั่งซี้นะข้อยกิน ปกติน่ะก่อนที่มีข่าวน่ะข้อยกินอันข่าวโควิดน่ะข้อยกินมื้อละเม็ดมื้อละเม็ดเม็ดหนึ่งมันสิเป็นจั่งซี้เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง เม็ดสิประมาณจั่งซี้พี่น้องนี่เม็ดกลมๆซี้แต่ว่า พอโควิดมาปึ๊บเนี่ยข้อยกินอัดไปเลย2เม็ดข้อยใส่ไปเลย2เม็ดพี่น้องช่วยได้พี่น้อง ไปหามาเด้อนี่ค่ะ อิหยังล่ะ แต่ละอัน เพราะว่าข้อยบ่รู้ว่าประเทศไทยมีบ่น่าจะมีอยู่เนาะ อันนี้ก็ขายความโง่เจ้าของพี่น้องอย่าว่าข้อยเด้อ นั่นล่ะ เนี่ยแต่ว่า ถ้าเกิดผู้ใดสิซื้อไปซื้ออยู่ลิตเด้อร้านลิตขายแค่9โคนเยอรมันน่ะขายถูกพี่น้อง ขายถูกอันนี้บ่แม่นเขาผลิตมาจากเยอรมันบ่อันนี้ วิตามินซี ซี อันนี้ก็ซีเบิดละแต่ว่า อันหลักๆเลยคือซีแล้วมันก็สิมี อย่างสมมติว่าผลไม้รวมเนี่ย มันก็สิมีหลายวิตามินจ้ะนะวิตามิน B วิตามินซีอิหยังซี่หลายเส้นพี่น้อง เลือกหาเลือกซื้อได้เลยค่ะ แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อ อันนี้น่าจะเป็นของเยอรมัน ของเยอรมันมั้งเนี่ยแม่นบ่เพราะว่าร้านลิตมันก็เยอรมันเนาะ เออนี่ อันนี้บ่ได้ขายยี่ห้อให้เขาเด้ออันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ค่ะถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ฝากสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อขอให้ผ่านวิกฤต โรค Covid-19 ไปให้ได้เด้อค่ะ พี่น้องกะจังใดกะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วๆหน้าเด้อค่ะ สั่ง YouTube เข้าไปก็ให้กะ ผู้ใดเบิ่งครบคลิปนี้ก็ขอให้ YouTube ปังปังปังดังดังดังไปเลยเด้อค่ะ พี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้คือวิตามินซีทั้งเบิดที่มีเนาะค่ะ ก็ไปหามาซื้อมากินเด้อค่ะ พี่น้องมันดี มันดีมากๆค่ะ แนะนำแนะนำแนะนำกินดีแล้วบอกต่อค่ะ พี่น้องแนะนำ นี่ค่ะพี่น้อง วิตามินซีค่ะพี่น้อง มาดื่มวิตามินซีเพื่อสุขภาพเนาะ น้ำใสประมาณแก้วหนึ่งแบบนี้เนาะค่ะ ข่อยจะกินรส เคินหยังล่ะ โซแบร์ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะ ข่อยจะ โยนลงไปเลยค่ะ อันนี้คือเป็นโซแบร์ มันจะช่วยเรื่องผิวพรรณเด้อค่ะพี่น้อง มันสิอันวิตามินซีเนาะ
มินซีรสมะม่วงนะคะ
วิตามินซี วิตามิน B12 ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องร่างกายนอนพักผ่อนไม่พอใช่นะ ค่ะเห็นบ่ มันสิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นรส
มันสิเป็นคล้ายๆว่าคอลลาเจน วิตามินนะคะพี่น้อง
โซแบ
มันก็สิลองมาดื่มเบิ่งมันสิเป็นรสชาติจั่งใดเด้อ
เห็นว่าโซแบ
ดื่มอย่างนี้วันละแก้ว นี่ค่ะ วิตามินซีเนาะ เม็ดมันจะเป็นสีนะคะ หยอดเลยค่ะ อีกรสส้มนะคะพี่น้อง วิตามินซีเนี่ยคือแบบว่า คนที่ว่าบ่ค่อยได้ แดดบ่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นวิตามินซีรวมทั้งหมดเด้อค่ะพี่น้อง มันก็มี อิหยังก็มีวิตามินหลายชนิดเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ มีวิตามิน แล้วก็วิตามินดี อี แล้วก็วิตามินซี แล้วก็ ทีมิน แล้วก็อิหยัง ริบอน วิน อิหยังอ่านบ่ออกค่ะพี่น้อง แล้วก็หลายวิตามินมากเลย อยู่ในอันนี้เนาะ เราสามารถกินอันนี้อันเดียวได้ครบทุกวิตามินเลยจั่งซี้นะ แต่ว่า ข้อยก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง หลายๆรสชาติเนาะ ว่ามันมีอิหยังแหน่จั่งซี้นะ อันนี้มันเป็นวิตามินรวมเนาะ ผลไม้รวมอยู่ในนี้หมดเลยจั่งซี้นะ ค่ะ คือวิตามินซี 5 รสเนาะ ที่ไปฉกมาได้ มัน